สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Core นะครับออกครับเข้าไปพอดีอยู่กับ Solo Leveling นะฮะ มาละครับเกมแนว Action RPG กับพี่สุดหล่อนะผมเนี่ย เป็นเกม จากมังฮวานะครับนะครับผมใครหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผม เรื่องนี้ก็สุดมันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ setting ของโลกที่ เต็มไปด้วย hunter นะครับผมมันก็จะมี gate แบบศัตรูเนี่ยที่จะต้องออกมันจะออกมาทำลายโลกเนาะใช่ไหมวะไม่รู้แหละ ก็ พระเอกเนี่ยไม่ใช่ hunter เนี่ยก็ไปต้องไปหยุดยั้งมันนะครับผมส่วนพระเอกเนี่ยก็จะเป็น hunter นะครับซึ่งจะมี rank นะครับผมพระเอกก็เป็น rank ที่จอกๆนะครับผมจอกสุดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบทำให้ พัฒนาขึ้นนะครับผมก็ไปดูกันนะครับผมโดยตัวเกมเนี่ยก็จะดำเนินตามเนื้อเรื่อง แล้วก็มันจะมีในเรื่องหลักในเรื่องรองเนาะก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับผมอ่ะดูระบบเกมกันก่อนก็จะมีทั้งพวกกาชาปองนะครับผมเนี่ยผมเปิดไปแล้วนะไม่รู้จะมี ให้เปิดโชว์อีกไหมนะครับผมอ่ะเรามีอยู่ตัวหนึ่งนี่หว่าเปิดเลยแล้วกันนะมาถึงเดี๋ยวค่อยไปเล่นทีเดียวนี่กับน้องแว่นนะ เป็นไง เริ่มมาเลย ยังไงเพื่อน แสงจ้าซะเหลือเกิน มันจ้าซะเหลือเกิน เป็นจ้าที่ ห่วยถ้วยมากนะครับผม นะตอนนี้ก็ยังมี2ตู้นะเพิ่งเปิดนะครับผมก็ตู้นี้มันสามารถเลือกรายการไว้ก่อนได้แต่พวกก็ไม่เคยออกนะก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลยนะครับอันนี้เป็นการเปิดกาชานะ ต่อไปก็จะมีพวกผสม พวกนี้เนี่ยก็คือไปต้องไปหาทรัพยากรมาตามแหล่ง ที่มีนะครับก็ถึงจะมาผสม เป็นของได้นะครับผมแล้วก็ผลิตเหมือนกันก็ไปหา เอาวัตถุดิบ จากที่เขาบอกเหมือนกันนะตามนั้นเราจะพูดทำไม นะครับผมอันนี้เป็นพวกเช็คชื่อกิจกรรมนะไม่มีอะไรมากมายนะผมเนี่ยเจฮันเตอร์ เคาน์เตอร์บริการข้อมูลนะครับผมส่วนพวกนี้ก็ พูดคุยก็ง่ายแงก บางทีก็ให้ของมาบ้าง ไหมวะ <laughs> ส่วนนี้เป็นการสนับสนุนก็คือพวก คล้ายๆกับไอดอลนะครับผมระบบไอดอลนะถ้าเราไม่ได้เล่นก็จะแบบ มีเหรียญมาให้รับรางวัลนะเพื่อที่จะพัฒนาตัวละคร ได้แบบทันท่วงที นะครับอันนี้ก็คือขุดเจาะ ก็ขุดเจาะหาไอเทมใช่ไหมวะ เนี่ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีพวก ของแลกเปลี่ยนนะเป็นร้านค้านะครับไปดูซิ นี่ร้านค้านะผมก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับมีร้านค้าทั้งเติมเงินและไม่เติมเงินรายวันรายเดือน นะครับ เอาเป็นว่าจัดไปแล้วกัน ไปลองดูส่วน gate อันนี้ก็คือจะเป็น gate คล้ายๆแบบตาม สถานที่ญี่ปุ่นนะมี gate อะไรแล้วก็เข้าไป ลุยได้เลย นะครับ เนี่ยก็จะมีของรางวัลนู่นนี่ให้แล้วก็จะมีเนี่ยให้ นะครับคุณสมบัติธาตุที่แนะนำก็จะมีบอกนะครับผมเพราะว่าอาวุธเนี่ยจะบอกของในเรื่องของธาตุด้วย นะครับ มาที่นี่เลยแล้วกันนะครับผมตัวละครเรานะครับผมก็จะมีการอัพ
ウォーミングアップでもするか。
status แบบ แร็กร็อกนะไม่ถึงกับแร็กร็อกแต่ตาม อัพตามอัธยาศัยเอางี้แล้วกัน นะครับก็จะมีอาวุธใส่ให้2ด้าน2ชิ้นนะผมสามารถสลับไปมาได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็น Night Lord ก่อนนะครับก็ประมาณเลเวล18นี่แหละก็เปลี่ยนละ นะครับแล้วก็ผ่าน chapter นั้นไปนะครับผมจะมี ข้อบังคับอยู่นะครับผมส่วน skill นะฮะก็สามารถเลือกใช้ได้1 2 แล้วก็ ultimate นะครับผมอันนี้จะเป็น skill หลักนะครับผมส่วน skill อีก2 skill ก็คือจะเป็น skill ของอาวุธนะครับสามารถเปลี่ยนได้ นะครับแล้วก็ ดูตัวอย่างได้ด้วยนะแต่ว่าดูตรงไหนวะ นี่ดูตัวอย่างได้นะครับผมส่วนถ้า QTE อันนี้จะก็ขึ้นมากดให้ตามสถานการณ์ เนี่ย ดูตัวอย่างสิ
準備完了。
เปิดว่า เป็นไง
すぐに終わらせてやる。
เฮ้ย
すぐに終わらせてやる。
โอเคใช้นี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีเบรกด้วยนะเพราะว่าบาง ศัตรูบางตัวเนี่ย มันจะต้องแบบตีให้มันติดเบรกแล้วมันจะสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้น นะฮะ เดี๋ยวลอง
面白そうだ。
ปรับ skill แป๊บ skill 2เป็นอันนี้ โอเค artifact ครับผมก็เป็น ของสวมใส่นะสามารถตีบวกได้เสริมกำลังได้ แบบนี้เห็นไหม ตีอัดไปเลยครับผม20นี่มี option บวกให้ด้วยไหมครับ เอา10ก่อนแล้วกัน นี่ option มาว่าโอ้ยยาวยาวจน12 13 15ไปเลยจบๆนะฮะ ยังไงสิโอเค ก็จะมี เนี่ยฮะ วิธีปลดล็อก option 15คืออะไรวะอ๋อ ปลดล็อกแล้วเอาช่างมันเถอะ ก็ประมาณนี้นะผม ส่วนหมวกว่าถึง10แล้วกัน เพื่อที่จะปลดล็อก เสริมกำลังอะไรแบบนี้ โอเคเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว แหม นะครับประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับอุปกรณ์นะครับจะได้ตัวละครเก่งๆขึ้น นะครับอันนี้เป็นแรงค์ เข้าไปดูเลยแล้วกันนะผมลองดูนะ ไปฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเนื้อเรื่องกันอีกทีหนึ่ง นี่ก็จัดทีมลงไปครับผมก็ประมาณนี้ หรือจะคลิก เพื่อที่จะเลือกตัวละครอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่สนนะผม เราเน้น auto <laughs> ในเกรดนี้ไม่รู้มี auto ไหมแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่น่าจะมี auto ต้องเล่นเองนะครับจะเป็น auto เฉพาะแค่ พวกผู้ช่วย
さて、始めるとするか。
โอเคในเกรดมี auto ครับปล่อยเลย
やるか。
มันก็จะแบบเล่น auto ให้ เป็นไงเห็นไหมครับ skill F กับ C เนี่ยก็คือจะเป็น skill ของพวก
切り刻んでやる。
อาวุธที่เราใส่นะครับแต่อาวุธ skill หลักๆก็จะเป็น QE นะครับแล้วก็ R นะครับจะเป็น skill หลัก นะครับที่ยังไงก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะว่า เป็น skill เจ้าตัวเขานะครับเป็น skill ส่วนตัวมาดิ ไล่หัวตาบองหัวมันตาบองหัวมันลูกนะครับแล้วก็เกมนี้ก็คือ ถ้าหลบแบบ คล้ายๆ Perfect Dodge มันจะทำติด slow ให้แล้วก็จะมี skill บางทีจะติด skill Shadow อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวลองดู ปั๊บ
避けれると思う。
ไม่ติด ต้องหลบแบบดิจิตอลนี่จะติด slow เห็นไหม เปิด Shadow Step เลยเป็นไง อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ต้องใช้ E นะครับผมเนี่ยครับถ้าหลอดด้านล่างครับผมเห็นไหมหลอดสีเหลืองเนี่ยก็คือจะเป็นหลอดที่ ถ้า ใช้หมดไม่ใช่ถ้าใช้หมด
お前を
ถ้าเราตีแตกหมดเนี่ยมันจะติดเบรกนะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น ประมาณนี้
避けれると思う。
พวก แรกเลยก็คอมมันก็จะเล่นแบบกึ๊กกึ๊กกี้กี้อ่ะ นะครับ
終わらせてやる。
หวดมันลูก
お前の攻撃は
หวดมันนั่นแหละ นี
遅い。
่
一瞬で切り裂いてやる。
นี่ครับอันตินะไป
終わりだ。
เป็นไง อย่างเปรี้ยวนะฮะอันนี้ก็เป็นแค่
つまらない相手だ。
ในเกรดนั้นๆนะครับผมก็จะไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ โอเคเมื่อเคลียร์จบก็จบไปนะครับผมแล้วก็ น่าจะสามารถได้รับ EXP บ้างถ้าเคลียร์หมดนะครับผมเดี๋ยวไปในเรื่องดีกว่านะครับนั่นก็จะเป็นพวกอาวุธนะเฮ้ย อาวุธลืมโถ อัปเกรดได้ด้วยนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมอาวุธอันนี้อาวุธของเรา กับอาวุธของ ทีมนะครับผมเนี่ยมีหอกด้วยไหม ปึ๊บเราจัดอัพไปเลยครับผมไม่เต็มว่ะของหมดใช่ไหมเนี่ยอ๋อตังค์ไม่พอ ขอโทษ นะก็ต้องไปหาตังค์กันนิดนึง โอเคมีกิจกรรมให้ร่วมครับเมื่อกี้ผมจะไปแบบมั่วๆซั่วๆนะ เห็นไหมมีรีวิว hunter นะครับสามารถเข้าไปแล้วก็ได้รับ ของพวกนี้นะเข้าไปเล่นใช่ไหมน่าจะใช่แล้วก็มีพวกลูกเต๋า World Drop นี่ไม่รู้คืออะไรนะครับช่างมันไปลองเล่นกันดูนะ โอเค artifact ครับผมก็ของ ปกติไม่มีอะไร อันนี้ยังไม่มานะก็ต้องเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิเงาก็นู่นเลย ท้ายๆเลยนะครับก็ไปลองดูไปครับผมเราดูหมดในเรื่องกันจะมีหลากหลายนะ mission blah blah นะครับผมเนี่ยเราไปลุยในเรื่องกัน ว่าจะรอดไหมนะครับผม อันนี้เป็น story นะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตามหมดตามเนื้อเรื่องนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ นะครับอาจจะไปดูในเรื่องกันคร่าวๆสักตอนไหม ก็คือจะมีแบบมังฮวาสลับกับภายในเกม ไปฮะดูอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมฮะนี่ครับก็เหมือนแบบ
生きているのは知っている。
ภาพหนักมังฮวาเลยก็เลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ซับไทยด้วยอย่างแจ๋วนะครับผมนะ
なんで死んだふりしてんの？生き方も残酷だな。
ก็ไปลองดูนะครับ
急所を避け切られた生態が物語ってる。
โอเคต่อมาเรามาจัดพวก mission log กันดีกว่าคือพวกบอสต่างๆนะครับที่ เราได้เคยฆ่าไปนะครับผมก็อันนี้ผ่านไปแล้วนะอันนี้จำไม่ได้ว่ะลุยไปเลยแล้วกันมีหลากหลายขั้นนะผมถึงขั้น 7 8 กันทีเดียว ก็จะหลักๆก็คือ มาหาอุปกรณ์สวมใส่นั่นแหละนะครับผมไปลุยกัน เอ้าไม่สามารถใช้พระเอกได้นะครับก็ ใช้พวกนี้ลุย ไม่เป็นไรนะเพราะว่า เนี่ยเมื่อกี้ลุยไปแล้วนะครับก็จะไม่น่าจะ อะไรมากมายเนาะ Auto ไปเลยไม่ต้องซีเรียส semi เดียว
火力の調節は気にしなくても良さそうですね。
เล่นเองดีกว่า ไป ตีมัน เฮ้ย ไม่เอา
ただの爆竹ですよ。
กดชิปครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวออกมายิงแบบนี้ แดดลบ รอดไหมวะ มาดิมาดิกระโดดยิงกระโดดยิง
時間は私
นะครับในการเปลี่ยนซับ อะไรหนูหิวก่อน
恵みの光を。
出てきてください。一気に倒してしまいましょう。
ไม่ ขั้นหนึ่งก็ยังแบบ
当然の結果です。
กิ๊กกี้อยู่นะไม่น่ามีอะไร นะครับผม ประมาณนี้สำหรับการมา ลุยกับพวกบอสนะครับก็ตามนั้นเลย นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม option ก็นะครับประมาณนี้เราปรับให้สูงพอนะให้ดูแล้วเนาะปรับเสียงภาษา การปรับ การควบคุมก็มาปรับกันเองนะครับผมตามอัธยาศัย นะฮะโอเคเราไปดู อันสุดท้ายท้ายสุดนะผมก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะผมเดี๋ยวจะลองไปลองเล่นในเรื่องล่าสุดนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ดาวเลยสักดาว นะครับก็เดี๋ยวจะไปลองดู นะครับก็ ไม่น่ามีอะไรเนาะใครชอบเกมนี้นะครับจัดไปได้เลยนะครับผม รับรองว่าจูใจนะครับผมเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันบังคับเล่นเองนะผมไม่ได้แบบ auto ชิวๆกิ๊กๆนะครับผมนะไปครับผมกับด่านสังหารหมู่เดี๋ยวไม่รู้จะได้ดาว สักเท่าไหร่นะครับไปกันครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ฮะไปละ
準備完了。経験値が稼げそうだな。丸見えだ。無駄だ。すぐに終わらせてやる。避けれると思う。これで。
切り刻んでやる。すぐに終わらせてやる。フレイムスピア。
後ろは任せ。
これで終わりだ。避けれると思うな。そこだ。逃がすか。フレイムスピア。こっちの番だ。遅い。すぐに終わらせてやる。お前の攻撃は通じない。こっちの番だ。これで。あ。一瞬で切り裂いてやる。